ลูกจ๋าจะเอาของเล่นอะไรดี
หนูอยากได้ตุ๊กตาหมีตัวนี้
ได้เลยแม่รวยอยู่แล้ว
แม่คะ
อะไรลูก
หนูอยากได้ตุ๊กตาเจ้าหญิง
ราคา
169 บาทค่ะ
แพงเกินไปแม่ไม่มีเงิน
ก็ได้ค่ะ
นี่ไงตุ๊กตาหมี
ราคาเท่าไหร่ลูก
1,983 บาทค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันค่ะ
ทำไมแม่รักแต่น้อง ไม่เห็นจะสนใจหนูเลย
30 นาทีผ่านไป
บ้านไม่ค่อยสะอาดเลย นี่ยนไปกวาดบ้านหน่อย
แม่ทำไมไม่ใช้น้อง
น้องยังเด็ก
แม่ใช้หนูเป็นเดือนแล้วนะ
นี่เย็นแม่เขาเหนื่อย
แต่พ่อ
ยนหุบปากแม่เขาเหนื่อย
ก็ได้ค่ะ ทำไมไม่มีใครรักเราเลย ทุกคนมองเราเหมือนไม่มีค่า เราเกลียดทุกคน
6 นาทีผ่านไป
ตุ๊กตาสวยดีนะ
เอามานะ
แม่พี่
เอาไปเอาไป
เอาไปไหน
ทำไมชีวิตเราต้องเจอแต่อะไรด้วย แม่ไม่สนใจพ่อก็ว่าดุเถมเทมน้องยังแย่งของอีก น่าเบื่อมาก โทรศัพท์ ของใครเนี่ย น่าจะของพ่อเราเปิดดูดีกว่า
นี่ยน
อะไรคะ
เอาโทรศัพท์ของน้องไปทำอะไร
เอาโทรศัพท์น้องเหรอ
ใช่พ่อซื้อไว้ให้น้อง
ทำไมพ่อไม่ซื้อให้หนูด้วย
ซื้อให้ลูกก็ไร้ประโยชน์
พ่อ
เอามา
ทำไมไม่มีใครเห็นใจเราเลย ครอบครัวคงไม่ต้องการเรา
นี่ยนไปไหนมา ไปทำกาแฟให้แม่เมย์หน่อยดิ
แต่แม่หนูยังใช้กาน้ำร้อนไม่เป็นทีนะ
ไป
ก็ได้ค่ะ กาน้ำร้อนมันใช้ยังไงอะมันน่าจะต้องใช้ไฟ อยู่ไหนเนี่ยกาน้ำร้อน
ไปลูกไปนอนกัน
หนูง่วงนอนพอดีเลย โอ้ยแม่
ลูกเป็นไรไหมเจ็บตรงไหนบ้าง
หนูเจ็บ
ลูกเป็นไรไหม
เดี๋ยวแม่พาไปโรงพยาบาลพรุ่งนี้
โอ้ยเจ็บ ไปหาแม่ดีกว่า แม่คะ
อะไรอีก
เช้ามันตกใส่หัวหนู
เดี๋ยวก็หาย
ไม่แต่
ย่นหุบปากไปนอน
ก็ได้ค่ะ
เช้าวันต่อมา
แม่พ่อน้องไปไหน นั้นกระดาษอะไร วันนี้แม่พาน้องไปโรงพยาบาลพ่อน้องล้มฝากดูแลบ้านด้วยอ้าวเคเคลมต้องพาไปโรงพยาบาลเลยเหรอ ขนาดเราชามตกใส่หัวควรไปโรงพยาบาลมากกว่า ไปหาอะไรกินดีกว่า นั้นโทรศัพท์น้อง เปิดดูดีกว่าเฮ้ยน้องดูหนังสยองขวัญ18บวกแม่ไม่ให้ดูนี้ บอกแม่ดีกว่า อ้าวแม่
เล่นโทรศัพท์น้องทำไม
ฟังหนูก่อน
ไม่เคยคิดเลยนะว่าลูกจะเป็นคนขโมย อ้ออียน อียนกลับมา
ทำไมแม่ไม่เคย
สวัสดีค่ะ
เด็กหญิงคนที่ชื่อยอลอถูกรถชนตุ
ยนถูกรถชนตุยแต่ไม่เป็นไรละมันนิสัยเย่อยู่แล้ว
จริงครับ
5 เดือนผ่านไป
อียนมาได้ไง ไหนบอกว่าตุยแล้วไง
หนูยังไม่ได้ตุยแต่แค่หนูกระดูกหักบาดเจ็บนิดหน่อย
แล้วทำไมเกเกต้องมาด้วย เกเกมันไร้ค่า เกเกมันโง่
ด่าได้แค่นี้เองเหรอ
โอ้ย ที่รักอียนมันผลัก
กี่โมง อย่าทำเป็นสัตว์กินยา
อียนใครสั่งสอนนางให้พูดแบบนี้
ก็ไม่ไง
อียน
อ้อยแม่หนูเจ็บ
อียนตุยไปซะ อียนกลับมา
พ่อ
มาได้ไง
ที่รักจับอียนไว้มันทำร้ายฉัน
ได้ครับ
พาอียนไปห้องยอม
ปล่อยหนูปล่อยหนู
ได้ครับ อยู่ในนี้ไปนี่ยอมอย่าปล่อยอียนนะ
พ่อ ยอมช่วยหน่อย
พี่เดี๋ยวหนูก็โดนว่า
เดี๋ยวพี่ซื้อขนมให้
ก่ออกออกก็ได้ค่ะ ตามมา นี่สถานีตำรวจ
ขอบคุณยอม
นี่พวกคุณได้ข่าวมาว่าทำร้ายเด็กหรอ
อะไรทำร้ายอะไรราชการไหนหลักฐาน
ทั้งคลิปทั้งรอยทำร้าย
แล้วคลิปเอามาจากไหน
อัดคลิปไว้เผื่อเปนางหลักฐานการทำร้าย ยอมเดี๋ยวพี่ไปเอาโทรศัพท์ก่อนนางนะ
เพราะฉะนั้นพวกคุณต้องอยู่ในคุก
ไม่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 